พระพิมลธรรมวงเล็บช้อยฐานะทัตตาเถระ อธิบดีสงฆ์แห่งวัดมหาธาตุได้รวบรวมพระเถระฝ่ายมหานิกายนั้น ก่อตั้งเป็น เป็นมหาวิทยาลัย ตามพระดำริตามพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ชื่อว่าเป็นมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย คือจัดให้มีการเรียนสอนในระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเป็นต้นมา การเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษา ในยุคนั้น ก็คงเป็นไปตามรูปแบบของบ้านเมืองที่ที่ได้เอาอย่างมาจากบ้านเมืองที่เขามีอยู่แล้วเรียกว่าระดับอุดมศึกษา เป็นเป็นมหาวิทยาลัยว่างั้นเถอะ ก็ก็คงจะมีการเรียนในวิชาการใหม่ๆ ที่ ที่กำลังรุ่งเรืองอยู่สมัยนั้นบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุรพาจารย์ของเราก็ไม่ลืมหลัก ของพระพุทธศาสนานั่นก็คือเน้นเรียนในวิชาพุทธศาสนาปรัชญาเป็นหลัก เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเป็นต้นมา ก็ยังยังมี นิสิตรุ่นแรกยังมีชีวิตอยู่ปรากฏได้เห็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็เป็นใครบ้างก็ยังจะยังไม่พูด การวิวัฒนาการของมหาจุฬาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มา ยาวมาจนถึงพศสองพันห้าร้อย สามสิบเก้า นั้น ซึ่ง ผู้พูดเองได้มีโอกาสเข้าไปศึกษาเราเรียนในมหาจุฬา ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก เข้าเรียนตั้งแต่ระดับ มัธยมต้น มัธยมต้น เรื่อยมาจนกระทั่งจบมัธยมปลายจนระดับอุดมศึกษา หรือระดับมหาลัยก็จะเห็นได้ว่าในยุคนั้นเนี่ย วิวัฒนาการการเรียนการสอนและการพัฒนาของมหาจุฬานั้น ไม่ว่าจะเป็นด้าน หลักสูตร ด้านสาขาวิชา มีการเรียนเป็นหน่วยกิตแล้วได้รับการพัฒนามาให้มีการเรียนการสอนเป็นเป็นระบบหน่วยกิต เป็นระบบ semester แล้วมีหน่วยกิต มากโขพอพอประมาณคือคือประมาณสองร้อยหน่วยกิตในยุคนั้น และวิชาการ ที่เน้นหนัก ก็ยังเป็นวิชาด้านพุทธศาสนานั่นก็คือมีมีคณะวิชาคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรกเน้นในการเรียนการสอนวิชาพระพุทธศาสนาศาสนาแล้วก็ปรัชญา สันสกฤตบาลีเหล่านี้เป็นต้นก็ยังเป็นเมนหลักหรือเป็นโฟกัสของมหาลัยสงฆ์ ในยุคตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย สิบเป็นต้นมานี้ จนถึงสามสิบเก้านี้มหาจุฬานี้ได้เกิดคณะวิชาต่างๆ ขึ้นมาครบทั้งสี่คณะ คณะแรกก็คือคณะพุทธศาสตร์ ต่อมาคณะครุศาสตร์คณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์ก่อนแล้วก็มาเกิดคณะสังคมศาสตร์ทีหลัง ซึ่งแต่ละคณะนั้นก็มีสาขาวิชาที่เป็นที่เป็นเรียกว่าเรียกว่าทันสมัยในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ที่ ที่เป็นไปกับสภาพบ้านเมืองที่ก็มีสาขาวิชาอะไรก็จะมี มีสิ่งเหล่านั้นเป็นเป็นส่วนที่เป็นอัตลักษณ์ของมหาจุฬาซึ่งทุกสาขาวิชาที่เปิดนั้นก็จะมีหลักในหลักหมวดศึกษาทั่วไปที่เป็น วิชาแกนทางพุทธศาสนาแทรกอยู่ในทุกวิชา ซึ่งก็เป็นไปตามยุคสมัย อย่างสายครุศาสตร์ก็จะเน้นฝึกอบรมให้พระภิกษุสามเณรนั้นได้มีความรู้ด้านของความเป็นครู เพราะว่า แน่นอนที่สุดว่าพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในพุทธศาสนาก็คือเป็นผู้สอนนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงมีวิชาครูเกิดขึ้นเพื่อให้พระภิกษุสามเณรนั้นได้ใช้หลักวิชาไปอบรมสั่งสอนชาวบ้านได้ถูกต้องตามหลักการสมัยนั้นครับ แม้แต่คณะมนุษยสงเคราะห์ศาสตร์ที่เป็นคณะเอเชียอาคเนย์ก่อนแล้วไปเป็นคณะ มนุษยสงเคราะห์ศาสตร์นั้นก็ด้านสังคมศึกษาซึ่งก็เป็นเรื่องของสังคมเราก็ไม่ลืมสิ่งเหล่านี้ แล้วก็หลังจากนั้นมานี่ มหาจุฬาก็มีลูกศิษย์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีชื่อเสียง ไม่ ไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและผู้ต้องการเรียนก็มีมากขึ้นก็ได้ลดหย่อนผ่อนเกณฑ์ลงมาเรื่อยๆจนทั้ง กระทั่งระยะหลัง ได้ประโยคสามก็เข้าเรียนได้อย่างนี้เป็นต้นก็เกณฑ์ต่างๆและคุณสมบัติต่างๆก็ปรับปรุงมาตลอดตามสิ่งแวดล้อมและบริบทของสังคมและผู้คนในสังคมมากขึ้น ในสมัย ที่เปิดการเรียนการสอนอยู่ที่วัดมหาธาตุที่ตึกตึกเดิมดั้งเดิมที่มหาธาตุนั้น ตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยที่อาตมาหรือผู้พูดเข้าเข้าศึกษานั้นนะ จนถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านั้นจะมี มีพระภิกษุสามเณรมาสมัครเรียนเยอะมาก พอพอเปิดการศึกษาเนี่ยเราไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรมากเพียงแต่ปากต่อปากเท่านั้นเองก็จะมีพระเณรมาสมัครเรียน สี่ร้อยห้าร้อย รูป เกินโควต้าที่ที่ทางมหาลัยจะรับได้ในสมัยนั้น ซึ่งก็ยังเป็นสมัยที่เรายังไม่มีพระราชบัญญัติเป็นมหาวิทยาลัยแต่ว่าเป็นมหาลัยสงฆ์ก็มีศักดิ์และสิทธิ์ ที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ ของคณะสงฆ์ก็แล้วกัน ซึ่ง มีผู้มาสมัครเรียน จนเหลือเหลือที่จะที่เราจะรับไหวนะครับก็ ก็ชื่นใจแล้วก็ ก็ชื่นใจแทนนะครับพระเณรในสมัยนั้นซึ่งก็ยังมีเกณฑ์ว่าจะต้องสอบได้บาลีซะก่อนแต่มาหลังๆนี้ก็ลดหย่อนผ่อนเกณฑ์ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้พอมา ยุคที่สามเนี่ย ยุคที่สามก็คือเริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมาซึ่ง ในปีนั้น รัฐบาลโดยสภาได้อนุมัติพระราชบัญญัติ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยเป็นมีพระราชบัญญัติ ชื่อว่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัย สำหรับฝ่ายมหานิกาย พอ เป็นเป็นมหาลัยในกำกับของรัฐบาลทีนี้ เป็นยุคที่สามตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากที่รัฐบาลได้ ตราพระราชบัญญัติให้เป็นมหาลัยแล้วเนี่ย เป็นยุคที่ต้องพลิกตัวอย่าง อย่างรุนแรงอย่างต้องปรับตัวอย่างเรียกว่าแสนสาหัสผู้ ผู้บริหารผู้เรียนในยุคนั้นเป็นยุคหัวเรียวหัวต่อระหว่างยุคกลางกับยุคใหม่ที่เริ่มมีพระราชบัญญัติเป็นของตนเองนั่นแหละเป็นยุคที่ต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร สาขาวิชา ผู้บริหาร การบริหารงานวิชาการการบริหารงานบุคคลแม้กระทั่งต้องทำแผนพัฒนาต้องมีประกันคุณภาพการศึกษา ต้องทำตามกฎเกณฑ์ของรัฐบาลที่ดูแลโดยโดยทบวงมหาลัยในยุคนั้นมีกฎเกณฑ์ต้องทำเป็นมาตรฐานเดียวกับมหาลัยทั่วไปข้างนอก ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นใหม่มากสำหรับผู้บริหารในยุคนั้นซึ่งผู้พูดก็ร่วมอยู่ในในในยุคนั้นด้วยซึ่ง ต้องทั้งขยันทั้งอดทนแล้วก็ยอมรับยอมฟังที่ ฆราวาสญาติโยมที่มีความรู้เรื่องเหล่านี้มาให้ความรู้แล้วมาแนะนำให้ทำหลายสิ่งหลายอย่างเราไม่มีความรู้เราไม่เคยทำก็ต้องอดทนต้องพยายามทำ เราไม่ได้เรียนจบมาทางด้านบริหารเราไม่เรียนจบ มาทางด้านการทำวิจัยสารพัดอย่างที่ที่พระไม่ได้จบมาสิ่งเหล่านี้แต่ก็ไม่เกินกำลังที่ บุรพาจารย์ของมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยที่ ต้องข้ามวอดต้องเคี่ยวเข็นต้องอดทนทำอย่างแรงต้องทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอบคุณ ซึ่งเป็นยุคของเรื่องต่อที่ที่ยิ่งใหญ่มากก็คือเจ้าคุณพรหมบัณฑิตในปัจจุบันที่สมัยนั้นท่าน มีเป็นมีเรี่ยวแรงแข็งขันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแข็งขันให้พวกเราเป็นอย่างมากเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวบทกฎหมายข้อบังคับระเบียบประกาศต่างๆเนี่ยยอมรับจริงๆว่าเราเราตามไม่ค่อยทันแล้วเราอ่านก็ไม่เข้าใจก็อาศัยพระเดชคุณเป็นผู้ขยายความให้ทีหนึ่ง คณะต่างๆที่เกิดขึ้นสี่คณะพอมีพระราชบัญญัติของตนเอง ก็เพิ่มคณะบัณฑิตวิทยาลัยขึ้นมาอีกคณะตามพระราชบัญญัติ ในยุคนี้ ก็มีการย้ายศูนย์กลางการบริหารจากวัดมหาธาตุมาอยู่ที่วังน้อยซึ่งในช่วงห้าปีสิบปีนี้ต้องระดมทุนอย่างมากมาสร้างศูนย์กลางแห่งใหม่ที่อำเภอวังน้อย มันเป็นอะไรที่ ที่เราต้องทุ่มเทกำลังกายกำลังใจและความสามัคคีเป็นอย่างมากว่าไหนจะเป็นเรื่อง การบริหารงานบุคคลไหนจะเป็นวิชาการไหนจะงบประมาณไหนจะก่อสร้าง เป็นเป็นยุคที่เราก็ อดทน ขยันอดทนผ่านพ้นมาได้ด้วยดีจนถึงปัจจุบันนะครับทีนี้ ด้วย ที่มันเป็นปัจจุบันนี้ ไม่ว่าจะเป็นโลกและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปอย่างเร็วมากไม่ว่าจะเป็นระบบเทคโนโลยีทางการศึกษาซึ่ง สมัยต้นสมัยกลางนั้นมหาจุฬานั้นยังไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้พอมายุคสมัยสุดท้ายยุคที่สามยุคสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมานี้ เริ่มมีเทคโนโลยีทางการศึกษาการสื่อสารเข้ามา อันนี้ก็เหมือนกันเราเราไม่ได้จบมาโดยตรงแต่ก็มาเรียนรู้เอา นะครับ ก็พยายามมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ก็อย่างที่เห็นนะครับก็อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า บุคลากรมหาจุฬาในยุคต่อไปเนี่ยอาจจะต้องจะต้องมีความรู้แต่ละด้านนี้เพิ่มขึ้นมากขึ้น คณะวิชาต่างๆที่ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีสาขาวิชาต่างๆเพิ่มขึ้นเรียกว่ามากมายทีเดียวแต่สิ่งที่เราไม่ลืมก็คือจุดเน้นของเราก็คือศาสนาปรัชญานี่เราไม่ลืมเพราะว่ามาใน มาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบ ทางรัฐบาลให้เราบอกว่าเราให้เราโฟกัสว่ามหาจุฬานี่จะโฟกัสอัตลักษณ์ของตนเองในด้านใด เราตอบอย่างไม่ต้องคิดว่าเราต้อง ในในฐานะที่เป็นมหาลัยสงฆ์มหาลัยทางพุทธศาสนาเรา ต้องเน้นในด้านพุทธศาสนาและปรัชญาแน่นอนถึงอย่างอื่นนอกนั้นก็เป็นองค์ประกอบเป็นของประกอบเพราะว่า หลังจากปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมานี้ในพระราชบัญญัติ กำหนดให้เราสามารถรับ ฆราวาสญาติโยมเข้ามาเรียนได้ด้วยดังนั้น ในอนาคตหรือในปัจจุบันนี้ก็ขอให้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านได้หันมาสนใจในหลักการทางพุทธศาสนา กับมหาลัยสงฆ์แห่งนี้ซึ่งเราปรารถนาที่จะอบรมพร่ำสอนคุณธรรมจะทำให้กับลูกหลานของท่านทั้งหลายกับสังคมเพื่อจะ ให้บุคคลเหล่านี้ ออกสู่สังคมสร้างสังคมสันติสุขให้เกิดขึ้น ด้วย ความสันตินั่นเองคำว่าสันติจะเกิดขึ้นถ้าทุกคนสร้างพื้นที่ว่างสำหรับไว้เจรจากันจะไม่ฟันธงว่าตนเองจะต้องเป็นฝ่ายถูกอย่างเดียวสันติสุขจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นที่พูดมาตั้งแต่ต้นวันนี้จึงขอ อวยพรให้ผู้ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านจง ประสบความสุขความเจริญและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งอื่นใดรักษาสุขภาพภายในและจิตใจของตนเองให้ มั่นคงยั่งยืนและก็มั่นคงในพุทธศาสนา ตลอดไปชั่วกาลนานเทอญขอเจริญพร